ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการเป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับข่าวที่น่าสนใจนายเสน่ห์รักรงค์ผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าในการจัดการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาอบต.ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนราธิวาสมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการจัดตั้งการเลือกตั้งซึ่งภาพรวมจังหวัดนราธิวาสมีอบต.เจ็ดสิบสองแห่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบสอง คนด้านการจัดหน่วยเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโดยเพิ่มจำนวนหน่วยเลือกตั้งจากเดิม หกร้อยสิบ หน่วยผู้ใช้สิทธิ์ต่อหน่วย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คนเป็น แปดร้อยหกสิบ หน่วยผู้ใช้สิทธิ์ต่อหน่วยประมาณ หกร้อย คนเพื่อลดความแออัดส่วนในวันเลือกตั้งจะมีเจ้าหน้าที่อสมมาตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ตรวจวัดอุณหภูมิการจัดจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือและให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่สำคัญเมื่อมีผู้มาใช้สิทธิ์ สิบถึงสิบห้า คนจะมีการทำความสะอาดคูหาลงคะแนนเพื่อสร้างความมั่นใจและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด สิบเก้านอกจากนี้ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดอบรมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งมีการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อลดปัญหาการปฏิบัติงานที่อาจเกิดความผิดพลาดรวมถึงการอำนวยความสะดวกการเลือกตั้งและเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยมีการรณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านดีเจประชาธิปไตยเครือข่ายกศน.ตำบลในพื้นที่ในฐานะศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลโดยทางกกต.ให้การสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์แผ่นพับแผ่นป้ายใบปลิวผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดนราธิวาสกล่าวอีกว่าเชื่อมั่นว่าประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสจะให้ความสำคัญออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการเลือกตั้งอบต.เป็นอปท.ที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดในระดับฐานรากยึดโยงกับประชาชนโดยตรงทำให้มีความหวงแหนในสิทธิ์ที่จะเลือกตัวแทนของตนเองมาทำหน้าที่ในการบริการและพัฒนาท้องถิ่นต่อไป ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร